อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะเพื่อนๆนี่นะครับผมรุ่นนี้มันเปิดข้างหน้านะเวลาเราเติมน้ำมันแล้วก็ไปอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่นะแล้วเปิดฝาถังได้เลยนะโอ้โหแม่งโคตรแจ่มอ่ะเออโอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับผมมารู้จักกับลูกคนใหม่ของผมนะครับผมสำหรับช่อง NuT EATo นะครับผมก็อันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับผมก็จะเป็นเวฟร้อยนะครับเพื่อนๆครับผมก็เดี๋ยวคันนี้ผมกะว่านะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอามาลองทำนู่นทำนี่นะครับผมให้กับเพื่อนๆได้แบบเหมือนแบบใครอยากรู้อะไรนะครับผมเออเดี๋ยวเอามาลองทำกันนะครับผมก็อันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากอ่าร้านบอมแม็กซิ่งนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะใส่ล้อแม็กเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจนะครับผมลิงก์ร้านนะผมใต้คลิปนะนะครับผมก็สำหรับใครสนใจก็คลิกไปดูรายละเอียดข้างล่างได้นะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นเพจของร้านให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆก่อนว่ารถคันนี้มันมันสภาพมันยังไงบ้างนะเพื่อนๆโอเคนะผมก็อันดับแรกนะมาดูที่แบบสภาพภายนอกก่อนนะก็แบบคือรับไม่ได้อะเพื่อนๆเออคือแบบเละมากอะดูดิคือแบบฝุ่นอะไรเขอะหมดเลยนะคือมันไม่ได้ขี่เลยนะรถคันนี้นะครับผมก็ตอนนี้คือยังสตาร์ทไม่ติดนะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยเช็คกันนะครับผมว่าทำไมมันถึงไม่ติดนะครับผมว่าเราได้รถมาเนี่ยเราจะเช็คอะไรตรงไหนแบบไหนก่อนนะครับผมว่าทำไมมันถึงสตาร์ทไม่ติดนะครับผมโอเคนะก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะเพื่อนๆนี่นะครับผมเปิดเบาะปกติเขาจะเปิดข้างหน้านะเอ้ยไม่ใช่เปิดข้างหลังนะแต่รุ่นนี้มันเปิดข้างหน้านะเวลาเราเติมน้ำมันแล้วก็ไปอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่นะแล้วเปิดฝาถังได้เลยนะโอ้แม่งโคตรแจ่มอ่ะเออเนี่ยโอ้แล้วเบาะก็แบบคือเนี่ยผมมองดูทีแรกนะเพื่อนๆก็แบบนึกว่าแบบเอกนาทองนะไม่ใช่นะเพื่อนๆนี่นะเบาะของเอาสักทีนะผมเอออยากได้สักสองทีได้ไหมเพื่อนๆเนี่ยเขียนว่าเอาสักทีนะโอ้โหแม่งโคตรแจ่มอ่ะเออเบรกแบบเบาะรถคันนี้โอเคก็ล้อตอนนี้ก็เป็นล้อของโยโกนะเป็นแบบเป็นยกขอบนะเป็นรุ่นยกขอบนะผมโอเคก็ส่วนอย่างอื่นแบบตะกร้าอันนี้มาสีขาวนะแบบเออแม่งเละอ่ะเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาบิ้วกันใหม่นะครับก็ อย่างอื่นล่ะ แต่ตอนนี้มันสตาร์ทไม่ติดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องรื้อกันก่อนนะ รื้อแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คกันก่อนนะครับผม โอเคอันนี้น่าจะเป็นรถแบบสำหรับลอง คันใหม่ของของผมนะครับผมโอเค ก็คาบูนี้ใหม่กิฟเลยนะน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ ใหม่ใหม่อย่างมากเลยโอเคน็อตก็แบบ ผสมผสานกันมานะ โอเค ถามว่า สภาพ ภายนอกก็ยังพอรับได้นะเพื่อนๆยังพอรับได้ยังพอขี่ได้อยู่นะครับผมโอเค อย่างอื่น อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมให้ดูแบบสภาพ รอบๆกันก่อนนะว่า มัน เละไหมก็ไม่ถือว่าเละนะเพื่อนๆโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชม ลูกคนใหม่ของผมนะครับผม กับเจ้า เวฟร้อยนะสำหรับใครที่ ขับรุ่นนี้กันอยู่นะผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำ step ไหนนะครับผม step ไหนแล้วก็ อืมมีทำอะไรบ้างนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวก็คอย ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมยังไงก็ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเออแล้วก็กดติดตามนะกดติดตามนะเพื่อนๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละครับสวัสดีครับผม